เรียบร้อยแล้วครับวันนี้วันจริงครับ วันนี้วันจริงครับ ต้องไปเช็คอินก่อนสี่ทุ่มครับ โอ้ตอนนี้ก็เวลาเหลือน้อยแล้วครับ ไกลครับเดี๋ยวต้องแปลงยาวครับ กว่าจะถึงสนามบินก็น่าจะสักเก้าสิบกิโลครับ สนามบินครับ ถ้ารถไม่ติดก็คงไม่เป็นไรครับ แต่กลัวว่ารถจะติดครับ ครับล็อกเรียบร้อยครับ ล็อกเรียบร้อยจำรหัสได้หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยสายรัดอีกอย่าง อืมไปไปเดี๋ยวเวลาตรงนู้นก็ได้ เพื่อกันหนาวเพราะว่าไปที่ไต้หวันครับ ได้ยินว่าหนาวมากครับอันนี้ซื้อจากไทยเรานี่แหละครับ แต่ชอบตรงนี้ครับ ตรงที่มันจะมีนุ่มๆครับ น่าจะกันหนาวได้นะเพราะว่าเขาบอกว่า อุณหภูมิที่โน่นก็ประมาณสักสิบสิบสององศาช่วงนี้ อ๋อครับจริงๆมีที่สวมหัวเลยครับแต่ผมคิดว่าไม่ไม่หนาวขนาดนั้นก็เลยใส่กระเป๋าไว้ก่อนครับ ไปกันได้เลยครับ จับกระเป๋ายังไงเนาะเนี่ยโอ้อย่างนี้นี่เอง อ่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปหิมะมาฝากนะครับ หน้านี้น่าจะมีหิมะนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปมาฝากครับ